เราจะบอกผู้ประกอบการยังไง บอกผู้ลงทุนยังไงล่ะว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยนะครับ เรากำลังเอาเงินไปให้เขานะครับ ก็คือสร้างรายได้ให้กับเขา ก็คือเราจะไปลดต้นทุนนะครับ ของการทำโฆษณานะครับ หรือว่าคือโฆษณาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีการลงทุนหลากหลายใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะทำ SEO หรือว่าจะทำโฆษณาที่อยู่ในเว็บไซต์ที่นับเป็นคลิกอะครับ CPC นี่ก็คือcost per click นะครับ ก็คือพวกนี้เนี่ยมันจะมี cost ถ้าใครไม่ทราบเวลาที่เราคลิกลิงก์นะครับคลิกลิงก์โฆษณาในเว็บไซต์เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าคนที่เอาแบนเนอร์ มาประกาศนะครับ คนเนี่ยต้องเสียตังค์จ่ายให้กับเจ้าของพื้นที่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ แล้วกรณีที่ลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาอยากจะได้พื้นที่โฆษณาส่วนตัวนะครับ ก็มี Wi-Fi อยู่แล้วในพื้นที่นะครับ ก็สามารถที่จะ